สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนโขลกน้ำพริกปลาร้าค่ะ วันนี้เราจะทำเมนู น้ำพริกปลาร้าปลาทูทอดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าใช้อะไรกันบ้างค่ะ
มีปลาทูสดนะคะ พริกหนุ่ม พริกชี้ฟ้า หอมกระเทียม แล้วก็ปลาร้า มะนาว ผงชูรส แล้วก็น้ำปลาค่ะ น้ำปลาบางทีเราก็อาจจะไม่ได้ใช้ เพราะปลาร้าอาจจะเค็มนะคะ ก็ปลาร้าก็ประมาณสักสองขีดนะคะ เดี๋ยวเราต้มน้ำนะคะ รอให้เดือดแล้วเราค่อยใส่ปลาร้าค่ะ หลังจากที่น้ำเดือดเราก็ใส่ปลาร้าลงไปต้มค่ะ เพื่อจะได้น้ำปลาร้า เราก็เตรียมหั่นพริกหั่นกระเทียมหั่นหอมไว้เพื่อจะคั่วนะคะ พริกหนุ่มเราก็ใช้ประมาณสี่เม็ด พริกชี้ฟ้าก็สักสิบเม็ด แล้วก็หอมสี่หัว กระเทียมสักสองหัว เราก็คั่วนะคะ ที่เราหั่นอย่างนี้เพื่อว่าจะได้คั่วให้สุกง่ายๆค่ะ คั่วให้สุกนะคะ ไม่ไหม้สักหน่อยก็ได้ค่ะ อร่อยดีค่ะ เครื่องคั่วของเราก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ กำลังดีค่ะ ปลาทูนี่เราทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการทอดปลาทูค่ะ ปลาทูวันนี้ไม่ค่อยสวยนะคะ และไม่ค่อยสด แต่ได้แค่นี้ ปลาทูทอดของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแกะเอาแต่เนื้อ จะได้ไปโขลกน้ำพริกกัน ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการโขลกน้ำพริกค่ะ ใส่พริกคั่วที่เราคั่วไว้นะคะ พริกคั่วหอมคั่วกระเทียมคั่วค่ะ แล้วเราก็จะโขลกนะโขลกไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะคะ เราจะได้เคี้ยวพริก
จริงๆแล้วใช้โคกหินก็จะดีกว่านะคะ แต่ว่า ของเรามันเยอะค่ะ เดี๋ยวก็ล้นโคกหินเราลูกไม่โตเท่าไหร่ เราก็ต้องใช้โคกเนี่ยค่ะ ประมาณนี้แล้วก็ใส่ปลาทูค่ะ ปลาทูทอด ปลาทูสดทอดค่ะ แมงวันกับปลาร้านี่เขาไม่ค่อยถูกกันนะคะ ได้กินไม่ได้เลย เราจะโขลกโขลกหยาบๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็ จะใส่น้ำปลาร้าเลยนะคะ ประมาณนึง หลังจากที่เราโขลกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่มะนาวค่ะ แล้วก็ใส่ผงชูรสค่ะ มะนาวผงชูรส ก็ใส่ตามชอบเลยนะคะ ถ้าใครไม่แพ้ผงชูรสก็ใส่ได้เลยค่ะ ถ้าใครแพ้ก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็จะใส่มะนาวตัดรสเค็มค่ะ น้ำปลาชิมดูแล้วนะคะ ไม่ต้องใส่แล้วค่ะ เพราะว่าเค็มได้ที่แล้วค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกปลาร้าปลาทูทอดของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลยค่ะ